ล่าสุดครับคุณผู้ฟัง ไทยสั่งรื้อบ่อนกาสิโนที่เขมรสร้างล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยที่จังหวัดตราดเป็นที่เรียบร้อย แล้วพ่อใหญ่ทรัมป์ไปป่าวประกาศกลางเวทีโลกเลยครับว่าตัวเองเป็นคนยุติสงครามไทยกัมพูชาได้ โอ้โหพ่อใหญ่ทรัมป์มันไม่เกินไปหน่อยเลยเนี่ย ส่วนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสงสารก็คือ มีชาวบังกลาเทศโดนเขมรหลอกต้มตุ๋นจนมาถูกจับในบ้านเราเนี่ยแหละครับ ขอเริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยกับบ่อนกาสิโนที่ด่านท่าเส้นจังหวัดตราดครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปี สองห้าหกแปด ทางกองทัพเรือของเราโดยพลเรือตรี ปารัตน์รัตนชัยพันธ์รองโฆษกกองทัพเรือ ก็ได้ออกมาบอกว่ากาสิโนหลังที่เป็นปัญหาเนี่ยมันสร้างอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของไทย ไม่ใช่แค่พื้นที่ทับซ้อนที่เราอ้างสิทธิ์กันไปมา
อือหือนี่คือล้ำเข้ามาในบ้านเราเต็มๆเลยนะคะ ไม่ใช่แค่พื้นที่สีเทา
ใช่เลยครับ ตามที่กองทัพเรือแถลงก็คือชัดเจนว่าเป็นแผ่นดินไทย ซึ่งเราก็ได้ทำการประท้วงไปตามขั้นตอนของกฎหมายระหว่างประเทศตั้งแต่แรกที่ตรวจพบแล้วว่าเขากำลังก่อสร้าง แต่ก็อย่างที่เห็นคือเขมรก็ยังสร้างจนเสร็จ และจากการตรวจสอบล่าสุดตัวอาคารคาสิโนหลังนั้น ยังไม่มีการใช้งานไม่มีคนเข้าไปอยู่นะครับ
แล้วทีนี้ไทยเราจัดการยังไงได้บ้างคะ สร้างล้ำมาซักขนาดนี้
ทางกองทัพเรือบอกว่าตอนนี้เราจะใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักครับ เริ่มจากการเจรจาก่อน เรายืนยันไปชัดเจนว่าในเมื่อคุณเป็นคนสร้าง คุณก็ต้องเป็นคนรื้อถอนเอง เราต้องปรับพื้นที่ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมด้วย ไม่ใช่แค่คาสิโน แต่รวมถึงพวกคูน้ำฐานปฏิบัติการอะไรต่างๆ ที่เขมรสร้างต้องเอาออกไปให้หมด ซึ่งจากการพูดคุยกันเบื้องต้นเนี่ยท่าทีของฝั่งเขมรก็ดูเหมือนจะรับฟังครับ แต่ก็ต้องเข้าใจระบบที่มันต้องรายงานกันไปเป็นทอดๆ จากทหารระดับพื้นที่ขึ้นไปถึงเมืองหลวงที่พนมเปญโน่น
มีกำหนดเวลาให้ไหมคะว่าจะรื้อเมื่อไหร่แล้วถ้าเขมรไม่ยอมรื้อไปเรื่อยๆเนี่ยเราเข้าไปทุบทิ้งเองเลยได้ไหม
นั่นแหละครับคือประเด็นมันยังไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนว่าจะต้องรื้อเสร็จเมื่อไหร่ เราก็ไม่อยากใช้คำว่ากดดัน แต่จะใช้ช่องทางการเจรจาให้ถึงที่สุดก่อน ส่วนเรื่องให้ไทยเราเข้าไปทุบทิ้งเองเนี่ยต้องไปดูที่กฎหมายระหว่างประเทศครับ เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของชาวบ้านสองคน มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ ถ้าเราส่งทหารหรือเครื่องจักรเข้าไปรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่นั้นปุ๊บ ในสายตาของประชาคมโลก เราจะกลายเป็นฝ่ายรุกรานทันทีเขมรจะฉวยโอกาสนี้ไปฟ้องชาวโลกเลยว่าไทยใช้กำลังทหารบุกรุกดินแดนเขา แล้วเรื่องใครถูกใครผิดเรื่องเขตแดนแต่แรกจะไม่มีใครสนใจเลย เขาจะมองแค่ว่าเราเป็นฝ่ายเริ่มใช้ความรุนแรงก่อน
อ้าวทั้งๆที่เขาสร้างล้ำเข้ามาในแผ่นดินของเราเนี่ยนะคะ
ใช่เลยครับเขมรจงใจสร้างของชิ้นใหญ่ๆให้เราเห็นตามตา แล้วก็ท้าทายให้ไทยเราจัดการ ถ้าเราใจร้อนเข้าไปรื้อก็ติดกับมันทันที นี่คือเหตุผลที่ผู้บัญชาการทหารเรือของเราถึงพูดในทำนองว่า มีทางเลือกอื่นไหม เช่น จะยกให้ไทยใช้ประโยชน์ หรือว่าจะใช้ประโยชน์คนละครึ่ง ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราเนี่ยมองเกมออกครับ ว่าการเข้าไปรื้อเองมันมีราคาที่ต้องจ่ายสูงมาก แต่ทางรองโฆษกกองทัพเรือก็ยอมว่า ถ้ายังดื้อดึงไม่ยอมรื้อตามที่ตกลงกันไว้ ฝ่ายไทยก็พร้อมที่จะยกระดับมาตรการต่อไปแน่นอน
อ่ามาสร้างบนแผ่นดินเราแล้วจะให้ไทยเรายอมง่ายๆก็คงไม่ได้นะคะ
จริงครับ มาต่อกันที่พื้นที่ของกองทัพภาคที่สองสถานการณ์ที่ภูผาจังหวัดศรีสะเกษ หลังจากที่โดนทหารเขมรยิงป่วนในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองห้าหกแปด เหตุการณ์มันเริ่มขึ้นเมื่อเวลาประมาณบ่ายโมงยี่สิบนาทีมีทหารเขมรสี่นายเดินเข้ามาประชิดแนวลวดหนามของเราเลยบริเวณตรงข้ามฐานป่ามันตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ใช้อาวุธปืนเล็กยิงเข้ามาในฝั่งไทยประมาณ สามถึงห้า นัด
ค่ะ
ซึ่งทางกองทัพภาคที่สองและโฆษกกองทัพบกประเมินตรงกันเลยครับว่านี่เป็นการยิงเพื่อทดสอบปฏิกิริยาการโต้ตอบของฝ่ายไทยคือตั้งใจจะมาเช็คฐานที่มั่นของไทยว่าปืนใหญ่ของไทยอยู่ตรงไหนเพราะล่าสุดไทยเราได้ย้ายฐานที่มั่นบริเวณนั้นออกไปแล้วอย่างที่บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วครับว่าไทยเราไม่ยิงสวนเพราะเกรงว่าเขมรจะรู้ตำแหน่งฐานที่มั่นใหม่ของไทยซึ่งเรื่องนี้ก็ยังคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดและล่าสุดไทยเราเสริมกำลังทั้งหน่วยอรินทรัตน์ยี่สิบหกนเรศวรสองหกหนึ่งคอมมานโดลุยชายแดนไทยกัมพูชาปราสาทตาควายภูมะเขือเตรียมพร้อมรับมืออย่างเต็มที่ครับ
อ๋อ นอกจากที่ตราดกับศรีสะเกษแล้ว ตอนนี้ที่บ้านหนองจานกับบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
นี่เป็นอีกแนวรบหนึ่งที่เขาเปิดขึ้นมาพร้อมๆกันเลยครับเขมรใช้มวลชนเป็นเครื่องมือในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ต่อเนื่องมาจนถึงเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่บริเวณชายแดนตรงข้ามบ้านหนองจานกับบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วมีการรวมตัวของชาวเขมรจำนวนมากมีทั้งพลเรือนพระสงฆ์แล้วก็ทหารนอกเครื่องแบบปะปนกันมาและล่าสุดที่เจ้าหน้าที่เราใช้โดรนบินสำรวจที่ฝั่งตรงข้ามบ้านหนองจานมีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนส่วนที่บ้านหนองย่าแก้วนี่มีประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คน
อื้อหือ
และยังมีแนวโน้มว่าจะมีคนทยอยเดินทางเข้ามาเพิ่มอีกเรื่อยๆด้วยครับการรวมตัวนี่ไม่ใช่ว่าชาวบ้านมากันเองแต่มีรายงานจากเขมรเลยว่าเขาถูกเกณฑ์มาสร้างคอนเทนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียมินเจยของเขมรเนี่ยถึงขนาดมาตั้งโรงทานเลี้ยงอาหารเลี้ยงขนมจีนให้กับคนที่มาชุมนุมชัดนะครับว่านี่มันคือการจัดตั้งของภาครัฐเขมรนั่นแหละ
จริงค่ะ
ตอนนี้ไทยเราก็ไม่ประมาทครับระดมกำลังตำรวจควบคุมฝูงชนหรือคอฟอจากห้าจังหวัดภาคอีสานมารวมกันถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นายเตรียมพร้อมอยู่ที่สระแก้วส่วนทหารจากกองกำลังบูรพาก็ลาดตระเวนและเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดตลอดเวลาส่วนสถานการณ์ล่าสุดเมื่อเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ก็ยังไม่มีเหตุการณ์ยั่วยุรุนแรงเกิดขึ้นแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ครับทางกองทัพบกของเราก็ได้ทำคลิปเผยแพร่ประวัติศาสตร์ของพื้นที่บ้านหนองจานเป็นภาษาเขมรเลยย้ำเตือนให้โลกรู้ว่าที่ตรงนั้นคือแผ่นดินไทยที่ที่เราเคยมีน้ำใจให้ชาวเขมรหนีภัยสงครามมาอาศัยพักพิงที่เขมรทำในวันนี้มันคือการเนรคุณกันชัดๆ
ใช่เลยค่ะ และเห็นว่าล่าสุดนี้ทรัมป์ออกมาพูดเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาด้วย เขาว่ายังไงบ้างคะ
คืออย่างนี้ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนทรัมป์ได้ขึ้นไปพูดบนเวทีประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่นิวยอร์กเลยแล้วก็ประกาศอย่างภาคภูมิใจว่าภายในเวลาแค่เจ็ดเดือนเขาสามารถยุติสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้นได้ถึงเจ็ดครั้งแล้วหนึ่งในนั้นก็มีสงครามไทยกับเขมรด้วยโอ้โหพ่อใหญ่นี้เกินเบอร์ไปมากผมต้องย้ำก่อนเลยครับว่าการแทรกแซงของทรัมป์ที่เขาเอามาพูดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตึงเครียดในเดือนกันยายนนี้เลยแม้แต่นิดเดียวเขาหมายถึงเหตุการณ์การปะทะกันครั้งใหญ่เมื่อเดือนกรกฎาคม ส องห้าหกแปด นู่น
จะล้มดีลการค้าใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ ตอนนั้นเรารบกันหนักจริง ๆ เป็นเวลา ห้า วัน มีการใช้อาวุธหนัก มีคนเสียไปอย่างน้อย สี่สิบเอ็ด คน แล้วก็มีคนต้องอพยพหนีตายอีกกว่า สามแสน คน ตอนนั้นแหละที่ทรัมป์เข้ามามีบทบาท คือในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมเขาออกมาขู่ว่าจะระงับข้อตกลงทางการค้ากับทั้งสองประเทศถ้ายังไม่หยุดยิงกัน พอเขาใช้เรื่องการค้ามากดดัน สอง วันต่อมาคือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ไทยและเขมรก็ประกาศหยุดยิงทันที
อ๋อ
ซึ่งคำขู่ของทรัมป์เนี่ยมันก็ได้ผลในการหยุดยิงเฉพาะหน้าแค่นั้นแหละครับ และการที่เขามาอ้างว่ายุติสงครามได้เนี่ยมันเกินจริงไปมาก พวกองค์กรตรวจสอบข้อเท็จจริงในต่างประเทศเขาก็ประเมินคำพูดของทรัมป์ว่าทำให้เข้าใจผิด เพราะการหยุดยิงครั้งนั้นมันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ปัญหาเขตแดนที่ยังตกลงกันไม่ได้ มันก็ยังคาราคาซังอยู่เหมือนเดิม และตอนนี้ผ่านไปไม่ถึง สอง เดือน ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนก็เกิดเรื่องอีกจนได้ครับ ที่มีม็อบเขมร สองร้อย คนบุกข้ามมาฝั่งไทย จนตำรวจเราต้องใช้แก๊สน้ำตากับกระสุนยางเข้าควบคุมสถานการณ์
ถ้าจบจริง ๆ เรื่องมันคงไม่กลับมาเดือดอีกรอบแบบนี้นะคะ
นั่นน่ะสิครับ ที่ทรัมป์เอาไปพูดบนเวทีสหประชาชาติแบบนี้มันก็คือการหาเสียงทางการเมืองของเขาเอง สร้างภาพว่าเป็นผู้สร้างสันติภาพที่เก่งกาจและก็ถือโอกาสโจมตีสหประชาชาติไปในตัวว่าทำงานไม่เอาไหน
ชัดเจนเลยค่ะ
มาปิดท้ายกันด้วยเรื่องชาวบังกลาเทศที่โดนเขมรหลอกมาทำงานในไทยเราครับ เหตุการณ์นี้มันขึ้นมาวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ทหารพรานของไทยอรัญญประเทศกำลังออกลาดตระเวนตามปกติในพื้นที่ไร่อ้อยที่บ้านกุดหินอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ไปเจอชายสี่คนท่าทางมีพิรุธ พอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นชาวบังกลาเทศ พอสอบสวนก็ได้ความว่าพวกเขาเคยไปทำงานอยู่ที่เวียดนามตั้งแต่ปี สองห้าหกหก พอวีซ่าหมดอายุก็เลยอยากจะเดินทางกลับประเทศตัวเองที่บังกลาเทศ แต่แทนที่จะกลับไปดีๆ กลับเลือกเดินทางผ่านช่องทางธรรมชาติก็มาในเขมร และไปพักอยู่ที่ปอยเปต
อ้าวแล้วมาโผล่ที่อรัญประเทศได้ยังไงคะเนี่ย
ก็โดนต้มมาไงแหละครับ พวกเขาไปติดต่อหาคนนำพาชาวเขมรที่ปอยเปตเพื่อให้พาข้ามมาประเทศไทย โดยจ่ายเงินสดไปทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นแปดพัน บาท คนนำพาชาวเขมรก็ขับรถมารับพวกเขาจากที่พัก ไปส่งที่ริมชายแดนแล้วก็ชี้ไม้ชี้มือบอกทางว่าให้เดินลัดเลาะไปตามป่าตามไร่ เดี๋ยวจะมีรถมารับต่อในฝั่งไทยเอง อือหือเข้าทางสิครับทีนี้ พอเขาได้เงินปุ๊บ แล้วก็ขับรถกลับไปเลย ทิ้งให้สี่หนุ่มบังกลาเทศเดินเคว้งคว้างอยู่ในไร่อ้อย สุดท้ายก็ไม่มีรถที่ไหนมารับ เดินไปเดินมาจนมาเจอทหารของเราจับกุมในที่สุดครับ โดนเอาเงินไปฟรีๆและยังต้องมาติดคุกในไทยข้อหาลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายอีก
แล้วเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นหลายครั้งแล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ เกิดขึ้นบ่อยมาก มีทั้งลักลอบขนแรงงานชาวเขมรเข้ามาทำงานในไทย ที่ต้องจ่ายค่าหัวกันคนละประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท หรือแม้กระทั่งหลอกคนไทยข้ามไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในบ่อนคาสิโนฝั่งเขมร ซึ่งไอ้พวกบ่อนคาสิโนกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละที่เป็นแหล่งรายได้สำคัญของฮุนเซนเลย และพอไทยเราลุกขึ้นมาเข้มงวดกับการปราบปรามอาชญากรรมเนี่ยมันก็ไปกระทบผลประโยชน์ฮุนเซนเลยต้องมาสร้างสถานการณ์ยั่วยุปลุกปั่นตามชายแดนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจและกดดันไทยเรากลับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันทั้งหมด กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ